ค่ะ มา DIY กันนะคะ สวัสดีนะคะ บ้านแมวทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ แม่กับอีพ่อนะคะ ก็ได้มา DIY ห้องน้ำนะคะ เด็กๆห้องใหญ่กันนะคะ อันนี้จะเป็นกะละมังไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะ ที่มันมีหูหิ้วอะค่ะ ที่มันมีหูหิ้วสองข้างเป็นเบอร์10นะคะ เบอร์ใหญ่สุดนะคะ เอากะละมังทั้งสองใบนะคะ มาประกบเข้าหากันนะคะ แล้วก็เจาะรูข้างๆนี้ค่ะ สัก 4-5 รูหรือว่า 6 รูก็ได้นะคะ เอา cable tie รัด แล้วก็ ใช้ไอเนี่ย แม่ใช้ ไขควงหรือว่ามีดปลายแหลมเล็กๆด้ามเล็กๆอะค่ะ มาจี้มาลนกับไฟ แล้วก็เนี่ย ค่อยๆทำ รูสำหรับ เด็กๆเข้าไป ขับถ่ายในห้องน้ำนะคะ อันนี้แม่ยังไม่ได้ใส่ทรายนะ เห็นไหม ไอ้ส้มเข้าไปเล่น เข้าไปลอง เข้าไปทดสอบก่อน กว้างใหญ่แล้วก็ ราคาไม่แพง อันนี้รวมแล้วอะประมาณ 260 บาท คือมันใหญ่มันกว้างมาก คือมัน ขนาดเท่ากับห้องน้ำแมว ที่เราไปซื้อกันราคาสัก 400-500 อะใหญ่ขนาดนั้นอะแต่อันเนี้ยมันใหญ่กว่าอีก คือใหญ่ถึงขนาดแบบใส่ทรายต้อง10 ลิตรอะต้องใส่ทรายประมาณ2ถุงถึงจะเต็ม เพราะแม่กะดูแล้วถ้าถุงหนึ่ง มันข่วนแล้วมันไม่สะใจ เวลาน้องข่วนทรายอะข่วนทรายมากบขี้กบเยี่ยวอะค่ะ มันไม่สะใจ ก็ประมาณ10 ลิตรก็ประมาณ2ถุง เดี๋ยว ใหญ่มาก เห็นไหมเด็กๆก็เข้าไปเล่น เด็กๆโตแล้วค่ะ เด็กๆห้องใหญ่ก็ขวบ2ขวบอะค่ะ ก็สมควรที่จะเปลี่ยนห้องน้ำได้แล้วเนาะ เนี่ยเด็กก็เข้าไปเล่นเห็นไหม อันนี้เป็น ลูกๆนางแม่ฟ้าใสนะคะ อันนี้ก็9 เดือนแล้ว เริ่มโตแล้ว เริ่มจะครบขวบปีแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนกระบะทรายแมวให้ แม่ก็จะเอาอันเนี้ยไปให้พี่ๆห้องใหญ่ใช้ แล้วก็เอาของพี่ๆห้องใหญ่มาให้น้องใช้นะคะ เปลี่ยนกันสลับกัน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเอาไป adapt แล้วก็ DIY ใช้กันนะคะ แม่ว่า มันสะดวกแล้วก็คุ้มกว่า ถ้าเกิดใครอยากให้เอาตรงเนี้ยเปิดทับเปิดได้อะเวลาตักขี้ก็เปิดฝาขึ้นมา แม่แนะนำให้ติดข้างหลัง อันนี้มันประตูใช่ไหม ประตูน้อง แม่แนะนำให้หันกะละมังมา ให้ทำข้างหลังอะมันจะเป็นบานพับ บันไดอะไรเลยนะ ประตูอะเอามาติดทั้งสองอันตรงเนี้ย เอามาติดตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย แม่แนะนำ มันจะได้แบบเหมือนประตูอะ เวลาเปิดประตูห้องน้ำน้องตรงเนี้ยมันจะได้เปิดขึ้นได้แนะนำนะแต่นี้แม่อยากให้มันแบบว่าถาวรไปเลย เพราะว่าแม่เป็นคนเก็บทรายเองเก็บขี้เก็บเยี่ยวเองก็เลยบอกว่า เอาความสะดวกแล้วก็ความถนัดเราดีกว่าเพราะว่าแต่ละบ้านความถนัดไม่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครอยาก DIY เหมือนแม่เนาะ ห้องน้ำลูกราคาประหยัด ยุคเศรษฐกิจ แบบนี้นะคะก็ช่วยกันประหยัดเนาะ แม่มีทรายแมวนะคะรายละเอียดแม่จะแปะไว้หน้า Facebook นะคะแนะนำติดต่อแนะนำต่อๆกันเข้าไปได้นะคะก็ มีค่าจัดส่งถูกๆแล้วก็ COD ถูกๆนะคะก็อ่านได้ทางหน้า Facebook ของแม่เนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ